สวัสดีครับเทศบาลป่าเซ่าครับ ได้ให้ไปรับผู้ป่วยไหมครับ ผู้ผู้ป่วยมีอาการเช่นไรบ้างครับ อ๋อครับเดี๋ยวจัดรถออกไปรับนะครับ ครับสวัสดีครับ
ที่เรียกรถไปนะคือคือว่า มีอาการแบบชักเกร็ง ชักเกร็งไงทีนี้ก็ แบบ เราก็ตั้งสติไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องเรียกรถฉุกเฉินค่ะ
อยู่ตรงไหนครับหมู่ไหนครับพี่ อันนี้เขาเรียกไว้ประมาณนี้ใกล้ๆใช่ไหมครับ
ใกล้ๆครับประมาณหมู่ห้า
อ่า
จุดเรา
ครับเรากำลังจะไปตรงไหนพี่
มันจะปักหมุดบ้านคนป่วยเลย เราก็จะได้ไปถูกเราไปง่ายขึ้น
อืม
เราไม่ต้องโทรถามบ่อยอย่างนี้ครับ
ตกใจอยู่ค่ะเพราะว่า เขาบางทีเขาไม่เคยมีอาการชัก น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ห้านาทีเขาก็วิ่งมารับเลย
ครับสำหรับ เทศบาลป่าเซ่านะครับ ในการระบบการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเรา ได้เก็บข้อมูลนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ประมาณสามปีซึ่งมีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อีกสิบปีข้างหน้าเราจะมีผู้สูงอายุประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เข้าสู่สังคม ผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน หมวดของสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ
การพัฒนาระบบ การดูแลผู้สูงอายุนะคะ เราใช้กลไกในการพัฒนาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยขับเคลื่อนผ่านโรงเรียนผู้สูงอายุ ทั้งนี้มีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ มาร่วมในการออกหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักปฏิบัติการ ห้า อ ค่ะ ก็จะมีนะคะ การส่งเสริมอาชีพ ให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การออม และ การเป็นจิตอาสาค่ะ
จากที่แบบว่าอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านไม่มีอาชีพไม่มีอะไรไม่ได้พบปะใครอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันศุกร์เราก็จะได้มาเรียนโรงเรียนก็มาเจอเพื่อน ก็ไม่เหงา เพราะว่าทางโรงเรียนก็จะหาอาจารย์มาสอนกิจกรรมให้เราทำ พวงกุญแจ พรมเช็ดเท้า ค่ะทำขายแล้วก็กระเป๋าเนี่ยค่ะ
อย่างการออมเนี่ย ก็จะทำให้เรามีเงิน มีเงิน เราอาจจะไม่ได้ใช้วันนี้ แต่อนาคตถ้าเราออมเขาไว้ เราก็ลูกหลานเราก็จะได้ใช้ เราอาจจะออมในรูปของฌาปนกิจ หรือว่ากองทุนต่างๆ เราอาจจะไม่ได้เอาดึงตัวนี้ออกมาใช้ในชีวิตประจำวันเรา แต่เราก็ เผื่ออนาคตให้ลูกให้หลานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขยะ มีเยอะ ป้าก็เลยแยกขยะ ส่งธนาคารขยะ แยกชิ้นส่วนขยะ เป็นอย่างๆไป บรรจุให้เรียบร้อย ตอนนี้ เห็นอะไรไม่อายใครแล้ว ข้างทงข้างทางมีกระป๋องเบียร์กระป๋องกาแฟอะไรขวดน้ำข้างทางเก็บหมด เก็บแล้วก็มาคัดแยกให้สะอาด ตอนนี้ ฝากได้ ห้าห้าพันกว่าบาทแล้ว
ปลูกผักแล้วก็เนี่ยหากินตามข้างบ้านเนี่ย แล้วก็เราก็เอามาทำกินเราไม่ต้องใส่ผงชูรสเราไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ย มีเกลือมีน้ำปลานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งตอนนี้ป้าแอลเป็นโรคไตนะ ป้าแอลก็จะ ทำกินเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
การช่วยเหลือนะคะ เป็นการเพิ่มช่องทางการช่วยเหลือผู้สูงอายุยามเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะทำให้สามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุได้ทันท่วงที ช่วยลดการสูญเสียของผู้สูงอายุอะค่ะ การช่วยเหลือตัวนี้นะคะ ก็เป็น Pasaou Fast Lane ค่ะ
เอ๊ะเราจะทำไงให้มันเป็นการจัดการที่ง่ายนะครับแล้วผู้สูงอายุที่ มีปัญหาที่อยู่กับบ้านเนี่ยติดติดบ้านติดเตียงเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดมี เหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะทำไงให้คือช่วยเหลือได้ทันท่วงที ก็เกิดทำแอปพลิเคชันขึ้นเพื่อเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับให้รวดเร็วที่สุด แล้วก็มีการปักหมุดมีการเช็คนะครับมีระบบที่เอื้ออำนวยต่อผู้ป่วยนะครับเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว
การทำงานของแอปนะครับ เมื่อเมื่อมีผู้ป่วยหรือผู้ดูแลผู้ป่วย นะครับ เรียกเข้ามาผ่านแอป แอปก็จะขึ้นเป็นหน้า Pasaou Fast Lane แบบนี้นะฮะ มันก็จะจะส่งเสียงเตือนเสียงดัง เมื่อเรากดรับสายระบบมันจะ run ที่อยู่ของผู้ป่วยให้เราเห็นเลย ออกรับผู้ป่วยได้รวดเร็วว่องไว เพราะว่าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะ เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วชำนาญในพื้นที่ด้วย แล้วก็ประกอบกับเรามีแอปด้วย เราจะ ออกรับผู้ป่วยได้รวดเร็ว
กลไกการมีส่วนร่วมนะคะและเปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่ายทั้งภายในภายนอกองค์กรนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนแนวคิดในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ เพื่อพัฒนาระบบตรงนี้ค่ะ ให้มันครอบคลุมกับความต้องการของผู้สูงอายุในทุกๆด้านค่ะ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพพื้นฐานนะคะ ใน Tambon Pasaou ของเรามีการจัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ แล้วก็มีทีมที่ไปดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ เป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุข และมี ซี จี นะคะ ที่ได้รับการอบรม เจ็ดสิบ ชั่วโมง เพื่อมาดูแลผู้สูงอายุตรงนี้ จะมีไปดูแลในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็จะมีการบันทึกข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุผ่านแอปพลิเคชัน Pasaou Healthcare ค่ะ เพื่อใช้ในการวางแผนและก็ปรับปรุงระบบการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในตำบลค่ะ
งานของ ซี จี ของ Tambon Pasaou จะมีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นมีเอกสาร มีเอกสารให้ว่าการตรวจเยี่ยม ได้เยี่ยมแบบไหนบ้าง คนนี้เยี่ยม ประเมินอาหาร หรือว่าประเมินสุขภาพ หรือว่าทำกายภาพบำบัด เช่นผู้ป่วยติดเตียงนี่ก็ต้องทำกายภาพบำบัด เราก็จะต้องจดขั้นตอนแล้วก็เพื่อส่งรายงาน ซี เอ็ม อีกรอบนึง แต่ณปัจจุบัน มีการ ได้ทำไอ้ แอปของ Pasaou Healthcare ขึ้น ระบบก็จะง่ายขึ้น พอเราทำงานปุ๊บ ก็ไม่ต้องมานั่ง มานั่งจด มานั่งเขียน หรือว่ามานั่งจำ ก็เข้าระบบได้เลย ในส่วนที่ ผู้ป่วยที่ต้องดูแล ก็จะง่ายขึ้น ทันสมัยแล้วก็แบ่ง แบ่งเบาภาระได้เยอะขึ้นค่ะ
พี่จะต้องจดบันทึก ข้อมูลผู้สูงอายุใช่ไหมแต่พอดีตอนนี้มีแอปตัวนี้เข้ามาพี่ก็ใช้โทรศัพท์บันทึกข้อมูลได้เลยผู้สูงอายุของพี่ดูแลกี่คน มีโรคประจำตัว มีน้ำหนัก มีส่วนสูง มีอะไรนี่คือพี่สามารถที่จะค้นดูได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าคือเขามีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินยังไง พี่ก็กดเข้าไปใน แอปพลิเคชันตัวนี้ ก็จะทำให้รวดเร็วขึ้น
ตั้งแต่มี Pasaou Health Care ทันสมัยขึ้นค่ะ ทันสมัยทำให้การปฏิบัติหน้าที่ทำงานของอสมรวดเร็วขึ้น เราตรวจแล้วลงในมือถือ แล้วเราก็ส่งไปทางเทศบาลเลย
ระบบฐานข้อมูลนะคะ เราก็จะพัฒนาอยู่ในสองส่วนก็คือในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นเว็บที่ดำเนินการในส่วนของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือเป็น mobile app ที่ดำเนินการในส่วนของ โทรศัพท์ ส่วนส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ mobile application ที่ดำเนินการในที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะการจัดทำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ ในส่วนของเว็บแอปเนี่ยก็จะบันทึกข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลส่วนตัวของผู้สูงอายุนะคะ ชื่อสกุลตำแหน่งพิกัดที่อยู่นะคะ แล้วก็มีชื่อมีผู้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้นนะคะ ที่เป็นอสมแล้วก็ รูปแบบของการเจ็บป่วยนะคะ ว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะ แล้วก็ข้อมูลผู้ดูแลผู้สูงอายุในบ้านด้วย นอกเหนือจากอสมนะคะ รวมทั้งในระบบยังบันทึกข้อมูลของการรับสวัสดิการที่เป็นเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุด้วย ระบบจะส่งออกรายงานออกมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของรายงานข้อมูลทางด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็ระบบของการช่วยเหลือฉุกเฉินว่ามีการเรียกระบบฉุกเฉินไปกี่ครั้งนะคะ และที่สำคัญก็จะเป็นข้อมูลบันทึกของ การเยี่ยมบ้านของอสม ในส่วนของ mobile application ที่เราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยจะมีอยู่ ข้อมูลอยู่สองส่วนนะคะ ข้อมูลส่วนที่หนึ่งเป็นเรื่องของการตรวจเยี่ยมบ้านโดยอสม และส่วนที่สองเป็นการช่วยเหลือฉุกเฉินหรือ Fast Track ซึ่งจะมีการเชื่อมโยงการทำงานกันนะคะ ระหว่างกู้ชีพกู้ภัยนะคะ คุณหมอรพสตแล้วก็ผู้ป่วยที่เรียกขอ เรียกใช้รถฉุกเฉินค่ะ
การพัฒนาระบบสวัสดิการค่ะในรูปแบบของกองทุนสูงวัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะเรามีการให้ผู้สูงอายุนะคะนำขยะมาให้กับกองทุนสูงวัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเพื่อเป็นในรูปแบบของการออมจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยค่ะให้เข้าถึงระบบสวัสดิการของตำบลของเราให้มากที่สุดอะค่ะเพื่อเป็นการ เพิ่มความเสมอภาคและก็ความเท่าเทียมกันให้กับผู้สูงอายุค่ะแล้วก็มีกองทุนสวัสดิการชุมชนค่ะเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับผู้สูงอายุในรูปแบบของการช่วยเหลือของคนในชุมชนค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เทศบาลเราส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีใน บั้นปลายชีวิตนะครับ
ถ้าไม่ได้ รถ กู้ชีพของเทศบาลเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน คงจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้
เปรียบเหมือน ส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราดีขึ้น รู้สึกรัก เหมือนเหมือนเด็กๆนักศึกษาเขารักสถาบันเขา แต่เราก็รักสถาบันของเรานี่ราชลาเนี่ยเรารักของเรา ก็เพราะว่าทำให้เรา กลับมาดีแข็งแรงสภาพจิตใจดีมีความสุขมีเพื่อนมีเพื่อนที่น่ารัก
มันยังไงมันแบบเบิกบานหัวใจมันรู้สึกว่าอุ้ย ก็ยังพูดกันว่าเออเขาก็รักคนแก่ดีเนาะว่าอย่างนี้เราก็เราก็ชมเขาว่าเออเขาก็ยังมีน้ำใจรักคนแก่นะเนี่ย
มันเป็นบุญของพวกเราที่ผู้สูงอายุที่ทางเทศบาลเนี่ยให้ความสนใจยังยังให้ความสนใจกับ คนที่สูงอายุอย่างพวกเราเนี่ยโดยการที่มองว่ามีค่า เออนะคะอยากอยากให้มีต่อไป เพราะว่าเรามันมีความสุขนะคะ